สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผม นี่ วันนี้นะครับผมเดินทางมาจากอุบลราชธานีนะครับ กลับมาบ้านนะครับ กันชนหน้ายังไม่เสร็จนะครับ กันชนหน้ายังไม่เสร็จเลย มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้มืดๆเดี๋ยวเปิดไฟกัน นี่ กันชนหน้าที่ชนหมา ชนหมาผมก็ไปถอดไว้นะครับ ไปถอดเคม ไปถอดเคมไว้ที่อู่ประยูนการช่างนะครับ อู่ที่ผมทำทำรถนี่แหละ ที่ทำทำสีรถนี่แหละ ให้พี่เปียกทำให้อยู่ แล้วมาดูล้อหลัง ตอนที่วิ่งใต้นะครับ มันมีอาการตั้งแต่วิ่งใต้นะครับ ที่มันเป็น อ่า รู้สึกว่าลูกปืนจะเป็นตามดนะครับ ไม่แน่ใจว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา แต่ว่าผมอ่ะคิดว่าเป็นฝั่งขวานะครับ ผมก็เลยรื้อทั้งสองข้าง ออกมาดู รื้อทั้งสองข้างออกมาดู นี่ อันนี้ก็รื้อเสร็จแล้ว ผมก็เพิ่งมาถึงตอน ห้าโมง ห้าโมงกว่า จะหกโมงนะครับ ก็ได้แค่รื้อออกดูนะครับ ตอนนี้นะครับ รื้อออกมาดูนะครับ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ถอด ไม่ได้ถอดกระทะออกนะครับ ไม่ได้ถอดกระทะออกจากดุมเนาะ ถอดแค่น็อต น็อตเบอร์สิบสี่นะครับ น็อตหัวดุมนะครับ แล้วก็คลายลูกปืนออกนะครับผม สูตรนี้จะไวกว่า เพราะว่าเวลาเรา ไม่เยอะนะครับ สูตรนี้จะไวกว่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะ ตื่นมาล้างแต่เช้า แล้วก็ จะตรวจเช็คนะครับว่า ว่าตรงไหนมันเป็นตามดหรือเปล่า แต่ฝั่งเนี้ย ฝั่งซ้ายเนี่ย เรียบกิ๊กนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ไม่มี ไม่มีรั่ว ไม่มีซึม ไม่มี อะไรเลย เดี๋ยวผมลองเปิดแฟลชก่อน โอเค เปิดแฟลชนี่ชัดกว่ากันเยอะเลย นี่ครับ ดูฝั่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยไม่มีเลย เบรกไม่มีซึม ไม่มีรั่วเลย แล้วก็ไม่มีรอยเจลบีเยิ้มนะครับ ธรรมดามันจะมีเนาะ ถ้ามันรั่ว นี่ครับลูกปืน นี่ผมก็ต้องล้างนะครับ อันนี้แยกข้างซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวก็ต้องล้าง มาดูฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูเลย ฝั่งเนี้ยเห็นไหม รอย อันนี้คือซิน ซินตัวในนะครับ รั่ว เนี่ยที่เห็นเห็นเลย ซินตัวในรั่ว เนี่ยบ่าซินมันจะอยู่ตรงเนี้ย บางทีถ้าเปลี่ยนซินใหม่ บ่าซินบางทีมันไม่ค่อยเรียบ เราก็เอากระดาษทรายนะครับ เบอร์พันก็ได้ หรือเบอร์พันห้าก็ได้ ลูบๆนะครับ ให้มันเรียบนะครับ ให้มันเรียบ อืม เนี่ยดูดิ อันนี้เป็นรอยเจลบีนะครับ ที่มันออกจากหัวดุมได้นะครับ เพราะว่ามันรั่วเนาะ บางทีฝั่งเนี้ยมันร้อนเกินไปอย่างเงี้ย ลูกปืนมันเป็นตามดอย่างเงี้ย อืม นี่เดี๋ยวผมก็ต้อง มา ล้างแล้วก็ตรวจสอบ แต่ฝั่งเนี้ยผมจะเปลี่ยน ฝั่งเนี้ยผมว่าจะเปลี่ยนเลยดีกว่า เพราะว่าผมมั่นใจว่าเป็นฝั่งนี้นะครับ เวลาเข้าโค้งสาดโค้ง รถถ้าน้ำหนักเทมาฝั่งเนี้ย มันจะ รู้สึกว่าจะดังแรง ดังแรงกว่านะครับ ดังแรงกว่า มันจะดังอยู่ประมาณสักวิ่งประมาณสัก เก้าสิบร้อยนะครับ ดัง เก้าสิบกว่าร้อยอย่างเงี้ย มันจะเริ่มดัง เนี่ย อันนี้อะไรที่ผมซื้อมา ซื้อสเปรย์นะครับ อันนี้คืออะไรสเปรย์ในรถนะครับ ลูกปืนสองตับ อันนี้คืออะไรสเปรย์ในรถนะครับ แล้วก็ซีล อันนี้คืออะไรสเปรย์ ต้องใช้อะไรสเปรย์ไปก่อนนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้วิ่งงานนะครับ เพราะว่า พ่อเข้าโรงพยาบาลเนาะ พ่อเข้าโรงพยาบาลก็เลย ไม่ได้วิ่งงานเลย ไม่ค่อยมีตังค์ก็ต้องใช้อะไหล่สเปร์แล้วก็เอาลูกปืนเก่านี่แหละ เป็นตัวสเปร์แทนนะครับผม เป็นอะไหล่สเปร์แทนนะครับ เพราะว่ามันยังใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันดัง <coughs> มันดัง เราก็ต้องเก็บไว้นะครับ เผื่อ เผื่อมีอะไร เผื่อมีอะไร ตอนเราวิ่งงานเราจะได้ มี อะไหล่สเปร์เพื่อจะทำให้รถเราไปต่อได้นะครับผม เนี่ยตัววัดอุณหภูมิเนี่ยผมก็ยึดใส่น็อตตัวนี้นะครับ ตัววัดอุณหภูมินะครับ ยึดใส่น็อตตัวนี้นะครับ เพื่อจะให้ใกล้กับเสื้อเพลามากที่สุดนะครับ เพื่อจะได้ถ่ายความร้อนไปที่อ่าเซ็นเซอร์นะครับนี่สายเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ที่จะเข้าไปอยู่ในรถเรานะครับผม สายตัวนี้นะครับ นี่ผมจะยึดใส่น็อตตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรความร้อน จากเพลาหรือว่าเพลามันมีปัญหาอย่างเงี้ย มันจะถ่ายความร้อนเข้าไปนะครับ แกนเสื้อเพลาเรานะครับ แกนเนี้ย แกนตรงเนี้ย มันจะถ่ายความร้อนเข้าไป ความร้อนมันก็จะสูง สูงขึ้นเราก็จะรู้นะครับว่าข้างใดข้างหนึ่งมัน ผิดปกติ หรือว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เราก็จะได้สังเกตได้นะครับ จากรถเราเนาะ <coughs> เราก็จะสังเกตได้นะครับ นี่แหละ อันนี้ผมทำทดลองใช้นะครับ ทำทดลองใช้ดูนะครับว่า ว่ามันจะ work ไหม แค่ ทำใช้แค่อยากรู้ว่า อ่า เวลาเราวิ่งยาวๆอย่างเงี้ย เหมือนผมวิ่งใต้เนี่ย ผมไม่ได้จอดเลย ไม่มีเวลามาจอด จับหัวดุมดูนะครับ ว่าข้างไหนข้างหนึ่งมันร้อนกว่ากันนะครับ เพราะว่าผมวิ่งน้ำมันเต็มถังเนี่ย ผมวิ่งหมดหนึ่งถัง ถึงได้จอดเติมน้ำมันใหม่ เราจะมีเวลาแค่เช็ครถแค่ตอนที่เติมน้ำมันนะครับ จับหัวดุมดูว่ามันร้อนแค่ไหนอะไรประมาณนี้ อันนี้เราสามารถดูเรียลไทม์ได้นะครับ เพราะว่าถ้าความร้อนฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันมากกว่ากัน เราสามารถดูที่รถได้เลย เป็นจอขึ้นได้เลยนะครับผม นี่ อันนี้คือสายเซ็นเซอร์นะครับ อัน ตัวนี้คือเป็นเพลา L นะครับ ตัวเนี้ย เพลา L ดามมาเรียบร้อยนะครับ ดามล่างบนนะครับผม เป็นเพลา L เฟือง เฟืองเดิมนะครับ เพลา L ทำหน้าแปลนเป็นเฟืองเดิม แล้วก็ เป็นเพลาสามสิบ นี่ ใช้งานมาห้าปี อยู่กับผมเนี่ย ไม่รู้ว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นกี่ปี <laughs> นี่ครับ ดูสภาพ นี่แหละ ส่วนกระทะผมนะครับ ยังไม่ได้บอกกระทะเนาะ นี่กระทะผมใช้กระทะเป็นกระทะโปรนะครับผม ของโปรนะครับ นี่ เป็นกระทะขอบสิบห้านะครับ กว้าง เจ็ดจุดห้า นะครับ ส่วนยางที่ใช้ สองสองห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบห้า นะครับผม ดูนะ นี่ อันนี้ฝั่งขวาเหมือนมีเศษเหล็กเห็นไหม ในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เห็นไหมเป็นเม็ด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  อันเนี้ยมันเกิดขึ้นจากตามดนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นเม็ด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 เห็นไหม เพราะว่าตอนถอดออกอ่ะ มันมี อ่า เจลบีมันละลาย เจลบีมันละลายนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นฝั่งขวาที่มันดัง อันนี้คือฝั่งซ้าย นี่ฝั่งซ้ายเจลบียังเหลือเต็มเลย เห็นไหม แต่ว่า ถ้ายังไงก็ถอดแล้วผมก็ถอดทำทั้งสองข้างนะครับ พร้อมกันเลย นี่ อันนี้ก็ใช้มา กระทะโปรนี่ใช้มาสี่ปีนะครับ ใช้มาสามปีกว่าจะสี่ปีแล้วแหละ กระทะโปรหนามาก ไม่เคยมีปัญหานะครับ กระทะตัวนี้ สุดยอด ถือว่าผ่านนะครับ กระทะตัวนี้นะครับ นี่แหละ วันนี้ผมก็มาอู่นะครับ เพื่อจะ มาทำรถให้พร้อมนะครับ เพราะว่าพ่อก็ใกล้จะออกโรงพยาบาลแล้วอีกสองวันหมอก็จะให้กลับนะครับผม วันนี้ก็ให้พี่ชายนะครับ ไปเฝ้าแทนนะครับผม เพราะว่ากลางคืน ไม่มีใครอยู่เนาะ กลางคืนแม่ก็ อยู่กลางวัน ถ้าให้แม่เฝ้ากลางวันกับกลางคืนก็เหนื่อย ผมก็เลยลงมานะครับ ผมก็เลยกลับลงมา <coughs> ก็เลยกลับลงมา แล้วก็มาทำรถไว้นี่แหละ พอดีเช็คงานไปแล้ว ไม่รู้จะได้ขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าขึ้นก็จะไปแถวชลบุรีนะครับ แถวระยองแถวชลบุรีนะครับ แหนบผมก็ใช้แค่เจ็ดแผ่นนะครับ แหนบ เป็นแหนบดัดท้องเรือนะครับผม ห้าตันก็อยู่แค่นี้เลยครับ เนี่ย บูทใช้เป็นบูทเหล็ก บูทเหล็กนะครับ นี่ จะประมาณนี้ครับผม เยิ้มเลยฝั่งนี้ไม่อยากจะดูเลย อันนี้ผ้าเบรกเนี่ยเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ พวกเบรกระบบเบรกไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าเนี่ยแหละเจลบีเห็นไหม ที่มันเยิ้มออกมาเนี่ย ที่มันสาดเนี่ยก็แสดงว่ามันรั่ว บางทีก็บ่ามันไม่ค่อยดี หรือว่าซินมันไม่ไม่ค่อยดี หรือว่า อ่า พอมันร้อน พอมันร้อนจัด มันร้อนเยอะเกินไป เราวิ่งยาวๆมันร้อน มันร้อนเยอะ มันก็มีโอกาสที่จะ ทะลักออกไปได้นะครับ เพราะว่าเจลบีมันเหลวเนาะ มันจะเป็นเหมือนน้ำมันเลยเนี่ย นี่ ตัวเนี้ยยางกันกระแทกเนี่ยตัดนะครับ ตัด อันนี้ผมว่าจะตัดอีกนิดนึงอยู่ ห้าตันก็ ไม่นั่งเพลานะครับรถผม ห้าตันกว่าก็ยังไม่นั่งนะครับ นี่แหละสไตล์เรียงแหนบผม นี่ ไม่ย่อนะครับ ไม่ใช่สายย่อนะครับผม แต่ว่าเป็นดัดแหนบท้องเรือนะครับ อืม เหลือแหนบหลักไว้แค่ สามแผ่น <laughs> จะประมาณนี้นะครับ อืม นี่แหละ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไร ก็เหลือกันชนก็เดี๋ยวค่อยมาใส่ไปวิ่งงานก่อน ถ้างานเข้ามาก็ต้องไปวิ่งก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีตังค์แล้ว ตังค์หมดแล้วครับ หยุดมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับผม หยุดมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเนาะ <coughs> นี่เลยครับชีวิตรถคอกนะครับผม เวลาเรา วิ่งงาน เราก็วิ่งนะครับ แต่เวลา เรามีปัญหาทางบ้านมันไม่เหมือนทำงานโรงงานนะครับ ถ้าทำงานโรงงานเราไม่สามารถที่จะกลับมา หาพ่อหาแม่ได้นะครับ เพราะว่า ติด โน่นติดนี่กว่าจะลงกว่าจะลาลาได้ก็ไม่เกิน สามสี่ วัน อย่างนี้เรามีเวลานะครับ มีเวลาเราเป็นนายของตัวเองเนาะ มันก็จะสบายหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับ รีวิวให้ดู <laughs> เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะออกไปวิ่งงานแล้วแหละ ก็มาเช็ครถให้พร้อมนะครับ เพราะว่าถ้าผมใส่งานไปฝั่งภาคตะวันออกปุ๊บ ผมก็จะใส่ต้นทุเรียนน้าแนนนะครับ กลับมาที่ศรีสะเกษ นะครับผม ใส่ต้นทุเรียนน้าแนนมาศรีสะเกษเหมือนเดิมนะครับ ก็จะกลับมาบ้านมาหาพ่ออะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ แล้วมีใครอยากให้รีวิวคันนี้ไหมครับ นี่เป็นรถลูกค้านะครับ รถ รถพี่ทิวนะครับผม คันนี้นะครับ เป็น วีโก้ ตัวร้อยสองแรงนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่มาทำเป็นหน้าแชมป์นะครับ รถเครื่องเสียงนะครับคันนี้ เครื่องเสียง เครื่องเสียงแบบเต็มเลยดีกว่า กระหึ่มมาก เว้าคัดซี โหลดเตี้ย <laughs> ถ้า ถ้าอยากดู รีวิวเต็มๆ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ คันนี้นะครับ เครื่องเสียงสุดยอดจริงๆ จัดหนักเลยแหละ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ นี่ครับ ตอนนี้มาเปิดฝานะครับ เปิดฝาแล้วก็มาทำ ตัดต่อเพลากลางนะครับ เพราะว่า เว้าคัดซีแล้วก็ มันติดนะครับ เว้าคัดซีแล้วมันงัด นี่ สองนิ้วเข้าไม่รอดอ่ะ <laughs> ดู ออฟก็ลึก นี่ครับ อันนี้เครื่องเสียงทั้งนั้นนะครับ เครื่องเสียงทั้งนั้นเลย โอเคนะครับผมงั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ คอกซิ่งเที่ยวไทย TV ด้วยเด้อ บ๊ายบายครับ ทุกท่านครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สู้ๆนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ส่งกำลังใจมาช่วยนะครับ ว่า พี่สู้ๆนะ ผมไปเฝ้าพ่อมา ผมไม่ได้นอนเลยครับ ไม่ได้นอนเลย ทั้งคืนไม่ได้นอนเลย ไม่เป็นไรครับ ผมแย่แต่ว่าพ่อสบายผมโอเคครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับทุกคนครับ